เห็นภาพด้านล่างนี้ไหมคะ สร้างเงินในอากาศไม่ได้บอกว่ามันผิดนะ แต่ว่าสร้างเงินในอากาศอยากจะบอกเพื่อนๆว่า สร้างเงินในอากาศทำทุกวันเลยค่ะ เนื่องจากสร้างเงินในอากาศเปิดเพจหลายเพจ แล้วก็ใช้เพจต่างๆ เข้ามาแชร์คลิปของเพจสร้างเงินในอากาศออกไปสู่โลกภายนอก และแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาแชร์คลิปของเพจสร้างเงินในอากาศ ก็ต้องค้นหาเพจของตัวเองด้วยการพิมพ์ชื่อเพจลงไปในช่องค้นหา สร้างเงินในอากาศทำแบบนี้ทุกวันค่ะ แล้วไม่ได้เพิ่งทำนะทำมาเป็นปีๆแล้ว เพจสร้างเงินในอากาศก็ยังเปิดการมองเห็นได้ดี ไม่ได้ผิดมาตรฐานชุมชนใด ๆ แล้วไม่ใช่แค่เพจสร้างอากาศนะคะ ที่เปิดการมองเห็นได้ดี เพจที่สร้างเงินในอากาศเอามาพิมพ์ชื่อค้นหาเพจของตัวเอง ก็ยังเปิดการมองเห็นได้ปกติ ไม่ได้ผิดกฎชุมชนใด ๆ เพื่อนๆรับฟังข่าวสารข้อมูลมาแบบไหนสร้างเงินในอากาศไม่รู้นะคะ แต่ว่าอยากให้ลองพิจารณาดูสักนิดนึง เครื่องมือเขามีไว้ให้ใช้ค่ะ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า